สวัสดีครับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูที่เคารพรักครับมื้อนี้มาพ้อกับผมและระพี ผ่องบุพกิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่น้องครับ ท่านกำนันครับเป็นจังไดครับมื้อนี้
อ๋อครับ มื้อนี้โอ้มื้อนี้มีงานหลายหลายครับท่านครับ
มีหยังนำครับ
มี <coughs> อบรมอยู่ทั้ง หนองบัวนี่ศักยภาพของกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมแล้วก็มีประชุมยาเสพติด แล้วก็อีกสำคัญคือหนึ่งก็คือโยนัตพงศ์นี่เป็นเกี่ยวกับศูนย์กีฬานะครับ
ครับ อ๋อครับ
กีฬาจังหวัดครับ
ไอ้กำนันนี่ก็แต่ละมือนี่ก็หลายเนาะ
ครับหลายครับ
หลายก็ผู้ว่า
โอ้บ่เป็นหยังดอกเป็นรองเป็นเลขาผู้ว่าโอ้เป็นผู้ซอยผู้ว่ากันยากจังแน่ล่ะครับ
เป็นผู้ต้อย มื้อนี้ท่านกำนันผมมาประชุมสรุปผลยาเสพติดที่กรุงเทพ
<laughs> ครับผม
นะครับมื้อนี้ท่านนายกหญิงยิ่งลักษณ์ที่ไม่มอบรางวัลให้ผมครับ
โอ้ยเอาถ่ายรูปมานี่เด้อ
รางวัลไอ้ยาเสพติดดีเด่นครับ
ครับ
ครับได้รางวัลมื้อนี้
ถ่ายรูปมาเนี่ยสิแจกสมาชิก
แต่ เป็นผลงานจากโคราชนะครับจากปีที่แล้วที่ผมเฮ็ดไว้
ครับ ครับ
นะครับผมเฮ็ดศูนย์บำบัดยาเสพติดได้คนมาบำบัดทั้งหมด 4,000 กว่าคน
ครับ
นะครับเบิดปีเลยอบรมตลอดแล้วก็ติดต่อกันตลอด
ครับ
แล้วก็สามารถ จับกุมจากเบาะแสที่เกิดจากศูนย์บำบัดได้เทื่อนึงเป็นล้านๆเม็ดนะครับ
ครับ
เขาก็เลยปปส.ปราบปรามยาเสพติดจะได้ให้รางวัลผม
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็เลยมารับ มื้ออื่นก็สิเข้าประชุมจำนำข้าว
ครับ
ระดับประเทศกับท่านนายกหญิงยิ่งลักษณ์นี่แหละประชุมอยู่ทำเนียบ
ครับ
แล้วก็มื้ออื่นแลงก็กลับบ้านกับหนองบัวเฮานี่แหละ
ครับ
ครับไปปฏิบัติหน้าที่ ตอนนี้ก็ถือว่ามาปฏิบัติอยู่เพราะว่าแต่ว่าบ่ได้อยู่จังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ฝนตกบ่ท่านกำนัน
บ่ครับบ่ตก
บ่ตกบ่
บ่ตก
เอ๊ะมันตกทั่วนั่นน่ะ
มัน
แต่อาทิตย์ที่แล้วมันตกเนาะ
ครับอาทิตย์ที่แล้วนี่ตกวันที่10ประมาณวันที่10นี่ตกอยู่ครับ
ฝนตกแบบนี้ก็มีเรื่องมาเล่ามาให้พี่น้องฟัง เรื่องฝนตกนี่แหละครับ ที่ต้องระวังตอนนี้นะครับท่านกำนัน
ครับ
เบิ่งหน้าจักหน่อยหนึ่งใส่ปุ๋ย ตอนนี้ข้าวมันกำลังสิออกแม่นบ่ครับ
ครับ
เขากำลังตั้งท้องข้าวเมาก็เริ่มออกแล้วเนาะ
ครับ
เอามาฝากผู้ว่าแล้วบ่แฟนรายการน่ะ
มื้อนั่นแหละครับมื้อที่สิแจกไอ้ต้นบักพริก
บอก
ครับจังว่าท่านผู้ว่าสิว่างมื้อใดเพราะตอนนี้ได้คนแล้วประมาณ 100กว่าคน
มื้อใดล่ะสิแจกมาพริกมื้อใด
บักพริกต้นนี่ต้นซ้ำแขนนี่แต่ว่าตอนนี้ให้เพิ่นกล้าให้พี่น้องทั้งนาว่างกล้าโอนทั้งสุวรรณคูหากล้าให้เลยที่เชิญท่านผู้ว่ามา
วันอังคารที่25 หรือว่าวันอังคารที่25ผมได้อยู่
วันที่25บ่ครับ
แมน
วันที่25
25 ครับเอาตอนจากโมงล่ะ
เอาตกลงเอาเป็น เอาเป็นวันที่ 25
คือ 24 นี่ผมไปจังหวัดตรัง มีงานอยู่หั่นแล้วก็ผมสิบินจากตรังแล้วก็
ครับ
ต่อมาอุดรเลย
ว่าสิเชิญท่านมากินข้าวเที่ยงกันนำกันกับสมาชิกครับว่าสิแจก
ได้25เที่ยงเนาะ
ครับ25เที่ยงบัดที่นี่ขอเสือให้คนละโต <coughs> ขอเสือ
มาจากคนล่ะ
125คนครับ
เดี๋ยวต้องถามสต็อกอยู่มีอยู่บ่
ครับ
จนมีบ่มีปัญหาดอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวปจอดเขาฟังอยู่เดี๋ยวให้เราจัดให้
ครับ ครับ
ที่นี่มาเรื่องฝนตกครับท่านกำนัน
ครับ
การเบิ้งหน้าตอนนี้นะครับ ก็ให้เบิ้งว่ามันมี ต้องใส่ปุ๋ยบ่
ครับ
คันน้ำหลายก็ขันน้ำออกจักหน่อย แล้วก็ใส่ปุ๋ย 16-20-0 มาตรฐานนะครับ เขามันเลยสีงามนะครับแต่บ่ต้องใส่หลายนะใส่แค่พอประมาณ นะครับ กระสอบนึงได้จักไร่ท่านกำนัน
ครับ
ปกติเขาใส่เนี่ย
ครับก็สอบหนึ่งเขาเจ้าส่วนใหญ่เขาเจ้าก็ได้ประมาณจัก2 ไร่นะครับ
สองไร่กลัว 2 ไร่ประมาณ2
ครับ
ไร่กระสอบหนึ่ง อย่าใส่หลายนะครับ แล้วก็อันนี้มันสิคุ้มลงทุนตอนนี้เขามันสิแตกร่วงงามแล้วก็เม็ดใหญ่นะครับมันสิคุ้ม อีกเรื่องนึงฝนตกๆแบบนี้ย่านฟ้าผ่า
ครับ
ฝนตกฟ้าคะนอง มือนั่นจะพาแม่ลูกตาย2 คนแต่กำนั้นได้ข่าวบ่
บ่ได้ข่าวครับ
พาเลยคนหน้ากลางหรืออยู่ไสเหรอหน้ากลางมั้งหน้ากลางจำบ่ได้หน้ากลางละ
ครับ
พาสองแม่ลูกไปอยู่ เถียงหน้า
อืม
แล้วก็ออกมา ยางออกมา คือการที่ฟ้าผ่าเลยครับสาเหตุเนื่องมาจากว่า ไฟฟ้าที่อยู่ในอากาศตอนฝนตกนี่มันสิลงดิน ที่นี่ขันเข้าไปยืนกลางทุ่งเลยนะครับยืนกลางทุ่งมันก็ ผ่านร่างกายของเฮาลงดินมันก็ถือว่าเป็นฟ้าผ่า
ครับ
ตายไปเลยสองแม่ลูก
ครับ
นะครับ
บ่มีโทรศัพท์พร้อมบ่ล่ะ
นะครับบ่มีครับบ่มีครับออกมากลางที่โล่งเนี่ยนะครับหรือใต้ต้นไม้แบบนี้นะครับคันฝนตกเนี่ยอย่าออกมาเลย
บ่ บ่มีเนาะ
อย่าออกอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้
ครับ
เพราะว่าฟ้ามันสิลัดลงต้นไม้เราเฮาอยู่ข้างล่างมันสิมีปัญหา และอยู่ในรถบ่เป็นหยังนะครับ
ครับ
รถมีการออกแบบบ่ให้มีฟ้าผ่าได้ หรือว่าอยู่ในบ้านนี่นะครับอยู่ในบ้านนี่ก็ได้ นะครับอย่าออกมาทุ่งโล่งๆนี่ทุ่งหน้าโล่งๆอยู่สนามบอล เคยเห็นบอลคนตีกอล์ฟโดนฟ้าผ่าตาย
ครับ
พวก
ได้เห็นข่าวอยู่ครับ
คนรวยตีกอล์ฟอยู่ฝนตกบ่ยอมขึ้น ตีไปกับฝนฟ้าผ่าในสนามกอล์ฟนี่ก็ผ่าได้นะครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องเก่าเนี่ยแหละครับคันมีน้ำ โรคไข้ไข้เจ็บช่วงนี้ ก็คือไข้หวัดใหญ่มาตรฐานโลก เป็นไข้หวัดใหญ่แต่ไข้หวัดใหญ่นี่คันเป็นแล้วต้องระวังว่ามันสิเป็นไข้เลือดออกบ่ นะครับคำถามเริ่มก็คือว่า ท่านได้ความกะโหลกกะลาในบ้านหรือบ่ไขกล้องขยะต่างๆสิ่งแวดล้อมในบ้าน แต่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดยุงลายบ่ นะครับ ท่านกำนันถือสายแป๊บหนึ่งนะท่านกำนันวางไปก่อนเลยผม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมอย่าเพิ่งว่างสาย
ครับครับครับ <coughs>
เอาว่าต้นสายรถละเขาเอิ้นข่าวของประชุมละ
ครับ ครับผม
ถ้าแต่เรื่องไข้เลือดออกเดี๋ยวท่านกำนันว่าต่อให้ผมแน่
<laughs> ครับ
เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ โรคฉี่หนู
ครับ
โรคฉี่หนูนี่ตามหลักแล้วก็บ่ให้เอา ขานี่ที่มันอาจจะเป็นแผลได้ลงไปในหน้านะครับลงเหยียบย่ำน้ำลุยน้ำบ่ได้ แต่ผมเบิ่งแล้วเขาให้ใส่บูทใส่บูทใส่รองเท้าบูทแต่มันเป็นไปบ่ได้ในวิถีชีวิตของไทบ้านเฮา
ครับ
แม่นบ่ครับที่ใส่บูทเฮ็ดหน้าได้บ่
<laughs> บ่ครับมัน
เหยียบไปแล้วมันติด ก็คือว่าคันเฮาบ่สามารถป้องกันได้นะครับ
ติดตม
ทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือ การ คันเป็นไข้สองมือไข้สูง แล้วก็ปวดขาปวดแข้งปวดกระดูกกระเดี่ยวให้เฝ้าไปหาหมอเลย โรคฉี่หนูนี่บ่หายเองนะครับแล้วก็ถึงตาย หนองบัวเฮานี่ก็มีตายแล้วนะครับโรคฉี่หนูเนี่ยนะครับตายจากโรคฉี่หนู คือ ปัสสาวะของเมียวของหนูเนี่ยนะครับมันมี เชื้อโรคได้นะครับเรามันก็อยู่ในหน้า แล้วก็เยี่ยวลงในน้ำเข้าไปลุยน้ำมันก็ติดโรคเพราะว่าขาเขาอาจจะเป็นแผลได้แม่นบ่ครับ
ครับ
ตามนิ้วตามไหนนี่อาจจะมีแผลได้เข้ามาหูโต นะครับอันนี้คันอาการเริ่มต้นของมันก็คือมีไข้สูงปวดกระดูกกระเดี่ยว คันเป็นแบบนี้ให้ฟ้าวไปหาหมอนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเขาลงหน้ามานะครับหมอจะได้สันนิษฐานได้ว่า เป็นโรคฉี่หนูจะได้รักษาท่าน นะครับนี่อีกอันนึงที่ เป็นข่าวข้าวก็คือโรคคอตีบไอ้ก้น คอตีบนี่บ้านเฮานี่บ่มีแล้วนะครับแต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านแต่น้อยเขาบ่ได้ฉีดไอ้วัคซีน นะครับที่นี่มีพี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาเฮ็ดงานอยู่ในเขตหนองบัวเฮา นะครับก็มาป่วยเป็นโรคคอตีบนะครับหันใจบ่ออก นะครับตายไปแล้วตอนนี้ตายไปแล้ว2 คนสันนิษฐานว่า อาจจะเป็นโรคข้อตีบก็คือว่าผลการตรวจมันยังบ่ออกนะครับ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องเฮานี่บ่ต้องย้านเพราะว่าเฮามีลูกเฮาตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องเนี่ยอยู่ในครรภ์เนี่ย เฮาก็ไป ฝากท้องแม่นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องคันมีลูกต้องไปฝากท้อง เกิดมาก็เกิดอยู่โรงพยาบาลเขาก็ฉีดวัคซีนให้เฮาแล้ว แต่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่สาธารณสุขยังบ่เจริญเท่าใด เขาก็บ่ได้ฉีดพอโตใหญ่ขึ้นมาก็ไปทั่วไปเฮ็ดงาน อยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ออกไปก็มีปัญหาโรคคอตีบแต่ว่าพี่น้องเฮาก็ต้องย่านเด้อ นะครับแต่โรคคอตีบ พี่น้องเฮาบ่เป็นหยังแต่ขันไผนี่พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับอยู่ ในบ้านหรือว่าในไร่นาของเฮาที่จ้างมากรีดยางมา เฮ็ดหยังเนี่ยนะครับ ให้ระวังเพราะว่าผมนี่บ่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ
ครับ
ครับนี่โรคข้อตีบนี่ว่าแต่เรื่องสุขภาพ
<laughs> มีเรื่องหนึ่งที่เขาเจ้าฝากมาทั้งท่านผู้ว่าครับ
ครับ
ตำบลหนองสวรรค์นี่นะครับใกล้ๆหนองสวรรค์หนองหว่านี่เพิ่นขอฝาก
ครับ
เพิ่นว่าตอนนี้มีนกตัวบักใหญ่ที่มาหากินมันก็บ่ได้ไปทำลายหยังดอกแต่ว่าคนนี่ เขาเจ้าอยากอนุรักษ์ไว้แน่บ่อยากให้คนไปยิงไปฆ่าไปหยังว่าซั่นเป็นนกปากห่างว่าซั่น
เอา แล้วท่านผมไปเบิ้งนี่ผมสิได้เบิ้งบ่นกแบบนี้
ท่านผู้ฟังนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าอยู่ในสายอยู่คันผู้ว่าเพิ่นมาวันที่25เนี่ยเพราะว่าเพิ่นก็สิมามื้ออื่นนี่แหละแต่ เร็วๆนี่กันสมมุติว่ามานี่ผมสิพาไปเบิ่งนี่สิเห็นบ่โทรศัพท์ก็มา
อยากให้เบิ้ง
0819655975 เด้อครับ
ท่านกำนันครับผมต้องเข้าห้องประชุมแล้วครับ
ครับ ครับผมเดี๋ยวจังไดผมสิแจ้งให้ท่านได้รับทราบนะครับว่า
เขาเอิ้นแล้ว ครับมีหยังพี่น้องครับมีหยังให้โทรศัพท์มาบอกท่านกำนันเด้อ
สามารถไปเบิ่งเห็นบ่ ครับ
ก็คือเสียงที่ท่านบอกท่านกำนันมันก็ถึงผู้ว่านะครับ
ครับผม
ผมเฮ็ดงานแบบนี้แหละครับบ่ต้องเฮ็ดแบบเก่าเดี๋ยวนี้มีสื่อที่พี่น้องมักฟังอย่างท่านกำนันจักรพงศ์นะครับมีหยังก็โทรบอกเล่าแน่แล้วก็ ท่านกำนันก็สิบอกผู้ว่านะครับมีหยังก็ถ่ายทอดกัน เดือดเนื้อร้อนใจถูกข่มเหงถูกโกงถูกหยังเขามาตัวหยังนะครับให้สงสัยให้โทรถามท่านกำนัน นะครับเพราะว่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ในชนบทนะครับข่าวสารต่างๆเนี่ยที่ยืนยันได้เนี่ยต้องออกจากปากผู้ว่านะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไอ้พวก คนตัวคนมันหลายนะครับหากินแปลกๆนะครับมันมาหากินแปลกๆก็มีหยังจะถามนะครับถามได้ทุกเรื่องเพราะว่าผมเป็นผู้ว่าครับมีหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชน นะครับบ่แม่นศักดินาใหญ่มาแต่ไสเด้อ แต่คือลูกหลานของพี่น้องเนี่ยแหละผมนะครับ
ครับ
เล่ากับเล่าอีสานใต้
มื้อวานนี่มีสายหนึ่งโทรศัพท์เข้ามา
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าที่เกี่ยวกับเรื่องงานศพบ่ให้มีวงไฮโลบ่ให้มีกินเหล้าเขาเจ้าดีใจหลาย
เรื่องนี้ที่ต้องว่าอีกครับเพราะว่ามันคือข่าวนาเก็บเกี่ยวแล้ว
ครับ
นะครับ ผมสิต้องขอความกรุณาพี่น้องกับท่านกำนันเนี่ยนะรณรงค์แน่ พี่น้องครับเขาหากินมาตลอดปีเห็ดไหลเห็ดหน้ามาตลอดปี พอเก็บเกี่ยวนี่นะ เงินนี่ลงไปในเหล่าเบิดเลย ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้นำเฮานี่แหละตัวดีเลยไอ้ประเภทรถกับเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องการพนันเรื่องเหล้า นะครับหลายที่สุด แม่นบ่ล่ะท่านกำนันกล่าวว่าบ่
ครับ ครับ
นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยต้องพอใกล้สิถึงฤดูเก็บเกี่ยวต้องว่าเรื่องนี้ให้หลายๆนะครับ ผมได้ไปขอความกรุณาท่านเจ้าคณะจังหวัดสองรูป นะครับว่าปีนี้เขาอยากรณรงค์เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ให้พี่น้องฮู้จักกินฮู้จักใช้บ่แม่นหาเงินมาเบิดปีเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาเบิดปีจัดงานคือคราวเดียวเรียบร้อยเลยครับ
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่เนาะกันกำนันอาทิตย์หน้าแล้ววันพุธหน้าเนาะ
ครับ ครับได้ครับ
ครับ25ผมไปได้อยู่ให้เขาจอดลงรถนะ
ครับ <coughs> 25เชิญท่านกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิให้มอบ
ครับตอนแรกตอนเที่ยงเนาะตอนแรกตอนเที่ยง
ครับข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงครับ
ครับได้ครับได้
แล้วกินปลาแดกสุกปลาร้าสุกแล้วครับ
เอาได้ทุกอย่างค่ะมันสุกนะ
ครับครับ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมและพี่พร้อมผู้ประกิจผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูกราบลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมที่ต้องเข้าห้องประชุมแล้ว ครับครับท่านกำนันสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ